มาขึ้นบ้านมามาขึ้นบ้านขึ้นบ้าน มานี่มา โอ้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 ชินจังไม่กลัวเลยครับชินจังไม่กลัวพี่เจ๋งครับ ไม่กัดเชือกลูกไม่กัดเชือกไม่กัดไม่กัดไม่กัดเชือก ไม่กัดเชือกไม่กัดเชือกไม่เอาไม่เอาไม่กัดเชือก ไม่กัดเชือกลูกไม่กัดเชือกไม่กัดเชือกปล่อยปล่อยปล่อย ไม่กัดไม่กัด ไม่กัด ไม่กัดเชือกไม่เอา ไม่กัดเชือกไม่กัดเชือก ไม่กัดเชือก ไม่กัดไม่กัดไม่กัด ไม่กัดเชือกลูกไม่กัดไม่กัด
เจ๋งไปมาหาดิ๊กมา
ไม่เอาไม่เอา ไม่กัดปล่อยปล่อย ไม่กัดเชือก ไม่กัดเชือกไม่กัดเชือก ไม่ให้กัด เอาเอาเอา เอาเอา
มันต้องเอากระถางลงแล้วมั้งเอาไว้นั่ง
อืม ไม่กัดเชือกลูกไม่กัดเชือก
จริงจัง แน่แน่แน่
ไปไปไปขึ้นบ้านเถอะไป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  เอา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 
พอพอพอมันไม่ไปหรอกมันอยากอยากอยากเล่น ดิ๊กมานี่มาหนูหนูมาดิ๊ก เลยดิ๊ก
เจ๋งก็เฝ้าน้อง
ไอ้ดิ๊กมันกลัว
โอ้ยชินจัง
ให้มันเฝ้าเดี๋ยวมันก็เบื่อตอนที่ดิ๊กมาแรกๆอ่ะเฝ้า
โอ้ยบังมิดเลย โอ้โห ชินจังมานี่แล้วมามามา
ก็จะเห่อเป็นพักๆ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ชินจังชินจังชินจัง
จริงจริง
ไม่กลัวใครเลยชินจัง
จังก็อยากไปหาน้องเหมือนเอ้ยไปดิ๊กก็อยากเล่นกับน้องเหมือนกันแต่แบบ กลัวกลัวกล้าๆนะดิ๊กอะ
เอาขึ้นได้ขึ้นบ้านได้ไหมชินจัง เอาเร็วเขาขึ้นกันแล้วขึ้นได้ไหมเอาอึบอึบ ขึ้นบ้านเร็ว เขาขึ้นกันแล้วขึ้นได้ไหม
บันไดขึ้นบันไดเร็ว
มาเร็ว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 
ดิ๊กมาสอนน้องขึ้นบันได ไอ้ดิ๊กมันไปไหนแล้วอ่ะ
มานี่มามานี่มานี่ เอาขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดมาขึ้นมาขึ้นมา
ดิ๊ก
เอาอึดอึดโอ้ยเก่งเอาขึ้นขึ้น
เออ ติดพุงเอา
เอา
ดิ๊ก
ขึ้นไม่ได้มาขึ้นให้ได้เร็วเร็ว
ดิ๊กมานี่มามาสอนน้องขึ้นมาเลยเร็วนี่นี่มาดูนี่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 
ชินจังมาขึ้นบันไดลูกมา
มาพี่ดิ๊ก ดิ๊กขึ้นมา ดิ๊กสอนน้องขึ้นบันไดอุ้ย
เอา
ดิ๊กมานี่มาโอ้มันอยากเล่นนะโหมันอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นหนู
เอา
โอ้อ้วนปวดอีกแล้ว เบื่ออ้วนอ่ะ อ๋ออยากเล่นเขาอยากหยอกอยู่แต่เขาอยากหยอกแบบไม่มีเจ๋งไงเจ๋งมันมัน เจ๋งมันแบบชอบขัดอะ เวลาเขาหยอกก็เจ๋งมันชอบเข้าไปอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมแทรกแล้วเห็นไหมมันแทรกแล้ว นี่ไงอ๋อเขาอยากหยอกอยู่ อ๋อเขาอยากหยอกหยอกเขาอยากหยอกน้อง
โอ้ย
น่ะอีเจ๋งเอาอีกแล้วอีเจ๋ง
มานี่มา ดิ๊กมันเล่นแรงไง
นั่นไงแทรกกลางละ เจ๋ง ตาฉันเจ็บอีเจ๋ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตัวโตกว่านี้ก็หยอกได้ตอนนี้น้องเล็กอยู่
มาชินจังมานี่มาเร็วเร็วเร็ว เอาน้องขึ้นมานี่มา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 
หายเจ๋ง
ออกมาออกมาขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
นี่มาหาพี่ดิษเนี่ยเรา เอาเอาเอา ต้องเอาออกจากคอหัวป้า นี่พี่เจ๋งอยู่นี่เอ๊ะพี่ดิษอยู่นี่
มาขึ้นขึ้น ขึ้น เอาอึบอึบขึ้นโอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ เก่ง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 อ้าวขึ้นบ้านได้แล้วโอ้ยเก่งเก่ง
มามา
โอ้โห อ้าว
ไป
อึบโอ้โห
ยังไม่หกโมง
ไม่ไม่มันเข้าออกไปนู่น
ทำไมมันมืดไวแท้ล่ะ
ก็ฝนมันตกไงมันครึ้ม
เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยชินจังอย่ากินดอกไม้
เดี๋ยวกระบองเพชร
ไปเข้าบ้าน เอาไป เอาไปนู่น โอ้ยไม่ต้องเข้ามาโอ้ยนอ อยากเล่นไง โอ้ยนอ มันเล่นด้วยกัน มันกินวันละกี่เวลาเนี่ย ตอนนี้มันกินวันละกี่เวลา
เตรียมไว้หน่อยเดี๋ยวมันเล็งไปเรื่อยๆ หาเด็ก
ขวัญมาเทอาหารให้น้องดิ กินน้ำเก่งมากเลย ดูท้องเลย มันตุยตุย
ถ้ามันกรอบมันจะ